กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านมาพบมาพ้อกันกับเบ้าก้อยขมคนขายรถอีกเช่นเคยครับมื้อนี้มีของดีของดีมานำเสนอครับผมเป็นรถครอบครัว แบบว่า บ่รู้ว่าสิครบไปถึงไหนครับพวกเรื่องเอกสารสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับครบครันนะครับผมเบิ่งจากสภาพภายนอกเบิ่งจากรูป ก็รู้นะครับว่า คุ้มค่าครับในราคานี้ครับเป็น Nissan เขาเอิ้นนิสสันนี่ยังอะ เป็นแบบเดียวกันครับ Nissan Frontier แต่ว่านี่เป็นรถครอบครัวครับเป็นรถแวนครับพี่น้อง นี่ล้อยางอะไรติดหลังแบบเท่ๆนะครับเสียน้อยเลยครับผม ผู้ใดเอาไปใส่ก็คือเสียน้อยแหละครับพี่น้องเนี่ยยางแบบไม่ๆอ่ะดอกยางไม่ โคตรไม่เลยยางเมื่อวานที่เป็นยางใส่กับยางอะไรเนี่ยติดข้างหลังเนี่ย โคตรไม่เลย สีสันงาม สวยงามครับผมเบิ้งดอกยาง มันเป็นยางไม่ไหมครับผมยางไม่เลยล่ะคุ้มค่าเลยยางไม่ทั้งสี่สิน ล้อเดิมครับแม็กเดิมล้อเดิมของมันครับไอ้นี่ครับเป็นของเดิมมาจากโรงงานเลยครับเนี่ย สติ๊กเกอร์แบบนี้ นะครับ แบบเนียบๆกันเลยครับ นี่ครับเป็นที่เขาใส่ของนะเวลาไปปิกนิกออกเที่ยวขึ้นภูขึ้นเขานะครับใส่จักรยานนะครับเสาอากาศเดี๋ยว สิขึ้นเบื้องล้อสิขึ้นเบื้องหลังคา กันเลยทีเดียวนี่ สวยๆครับเนียบๆกันเลยครับผม นี่ครับ เมื่อเอา ความสวยงาม นะครับ สุดยอดนะครับไปเที่ยวไปถอกไปเที่ยวใส่จักรยานกระเป๋า เอาใส่หนีได้สบายเลยครับเพียบพร้อมครับ พร้อมเที่ยวนะครับพร้อมออกการออกงานโอ้ สูง พุ่นเดาแลเล่นอยู่สนามเด็กเล่นมุน บอกไอ้มาขายรถซอย ห่วงตะลิน กล้องมัวแล้ว เดี๋ยวปรับหมด เนี่ยครับมีบันไดนะบันไดพร้อมเลยครับผม เมืองนี่สีนี่ สวยๆครับ สีสัน สตาร์ทเครื่องนิ่มครับดังปอกปอกปอก เครื่องแน่นดีครับผมช่วงล่างแบบว่ารถคล้ายๆใส่รถใหม่เลยพี่น้องเนาะเบื้องขอบนะขอบพลาสติกกระจกติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับผม กันศอกกันแสงเรียบร้อยนะครับผม กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ ใส่ได้เบิดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็น ชุบโครเมียมนะครับผมสวยๆงามๆกันเลยทีเดียวเครื่อง 3000 DI นะครับผม twin cam 16 วาล์วเนาะ ประมาณนั้นอ่านแบบมั่วซั่วละ จอดใต้หมกไม้ก็เลยดอกไม้ แทบสิไม่ได้เห็นอย่างเลยครับคันนี้ผมไม่ได้ แทบสิไม่ได้เห็นอย่างเลยนะครับผมเอามาทำความสะอาด นะครับขายปั๊บ สภาพมันเนียบอยู่แล้วนะครับสภาพมัน แบบ หายากครับผมสภาพนี่กับรถปี2004 2003 2004 2004 2547นะครับผม ปี2547นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเบิ่งนี่ความเนียบ ของมันเนี่ยเครื่องเดินนิ่งแน่นมากเลยก็ยังขี่แบบ นะ อีซูซุ มิวเอ็กนะครับผม สวยงามครับผม ไฟออกเบิดนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ว่าจะเป็นไฟตัดมงตัดหมอกนะครับ ออกเบิดนะครับ ประตูกึบกึบครับผมประตูนี่บ่มีค้อนบ่มีโยกบ่มีเยกนะครับกึบกึบกันเลยนี่ ไฟตัดมงตัดหมอกออกเพียบพร้อมนะครับผม ราคานี่นะครับ ผมก็ยังผมบอกไว้แล้วนะครับตอนนี้ผมขับมาครับ 170,000 180,000บ่ขายนะครับ160,000บ่ขายครับ150,000ก็บ่ขายเอาไปเลยครับ140,000รถไหน อันนี้ผมเอาไปตั้ง179,000เนี่ย แต่ผมเอามาขายในราคา140,000นะครับ143,500ไปส่งไงครับพร้อมเลยพร้อมใส่กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับกับรถสภาพนี่นะครับเบิ้งนี่ความเนียบ สภาพสวยๆกันเลยทีเดียวครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนครับเบิ้งดอกยางครับ ดอกยางลึกซึ้งกินใจอีหลีครับผมดอกหนาๆลึกตึ๊ดนะครับผม ดอกหนาๆเบิ้งขังนงขังในนี่ ไม่กันเลยครับแทบสิว่ามีห้อยดงห้อยแดงอ่ะพี่น้อง แทบสิว่ามีห้อยดงห้อยแดงขัดทรงขัดสีนี่ว่ามีชนหนอกชนหนักเนี่ยแน่นอนครับผม เบิ้งความคมของมันนี่ เนี่ย ความคมของมันเนาะ เป็นไงครับสัน พวกนี้ไม่ต้องห่วงครับ ภาษีไม่ต้องไปถามว่ามันขาดบ่ขาดบ่ขาดแน่นอนแต่ผมมาขาดผมก็ต่อให้ ผมบอกเลยแล้วว่าเอกสารครบนะครับครบมากๆจักสิไม่รู้ว่าจะครบไปไหนครับพี่น้องครับภาษาครบกระดอกกระเดียภาษาอีสาน ครบยันมีหอดใบจองจองออกตั้งแต่ป้าย มือแรกป้ายแดง ใบจองมัน นะครับ มือแรกป้ายแดงเกือบล้านนะครับผม คันนี้952,000นะครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปเบิ่งราคาอยู่ใบจองมีหอดใบจองว่าผมเงินไหล ผมเบิ่งไปคนเบิ่ง มีเบิร์ดซีดี การใส่หมอกใส่งานมีเบิร์ดเนาะครบเบิร์ดเนาะครับ คู่หมอกคู่เมื่อ เข้าศูนย์นะครับหนังสือเข้าศูนย์ มีเบิร์ดนะครับการซ่อมประวัติการซ่อมบ่มีเราอยากเปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องเท่านั้นแหละ <laughs> สวยงามอีหลีครับรถ บอกเลยว่าแกมกับผมมักนะครับ ตั้งแต่รถครอบครัวมานี่สุดยอดครับ เตรียมราคากับเมื่อต่างกันครับพวกยังที่บิวอันนี้เป็นเครื่องเบนซินนำนะครับผมเอ้ยเครื่องดีเซลนะครับพวก ที่บิวพวก CRV นะเป็นเบนซินนะครับอันนี้ดีเซลนะครับผมนะครับสวยๆครับ เบิ้งนะความคมของมัน จัดจานนะครับคมจัดนะครับเบิ้งเงาดำๆเลยครับข้างนงข้างในเห็นมันรถบ่คอยแทบจะได้แลนครับเลื่อนไม้ของแท้นะครับเป็นเลื่อนไม้แท้การันตีเลยแสนกับอีก 8,000 กว่าโลนะครับผม100,000กับอีก 8,000 กว่าโล ประวัติในการเช็คระยะยังมีนะครับในหนังสือในเล่มนะครับผม การถ่ายน้ำหมอกน้ำมันเครื่อง พุ่นเท่าเลีย พอมาขายซอยพ่อบ่ลูก พอมาขายรถซอยพ่อบ่ เบิ่งความเนียบของมันเนี่ย นะครับความเนียบ พวกนี้เดิมๆเบิดเลยนะครับมาจากโรงงานเบิดเลยนะครับ นี่ไฟเบรกลงเบรกหลังออกเบิดนะครับผม มีตัวครอบไฟท้ายพร้อมนะครับผมตัวครอบ ตัวนี้เป็นยางอะไรสวยงามอีหลีครับผม ผมก็เสนอไปตามนี่ละอันไหนนิดๆหน่อยๆเบาบ่ถึงก็ขอโทษขอไว้แต่ว่าในซ้ำนี้ผมถือว่าสวยงามสุดอีหลีรถ สุดจัดนี่ เบิ่งเลยข้างลงข้างล่าง พุ่นน่ะดำอะแทบจะไม่เห็นห้อยแดงนะพี่น้อง ไม่เห็นเลยห้อยแดงอะเอา โว้ยสว่าเทียบเถอะ <laughs> ไม่เห็นนี่ดิ ดำแบบสนิทอีหลีนะครับ นี่เอาล้ออะไรออกแบบเท่ๆนะครับ สวยๆนะครับ วิธีเอาล้อออกดึงตัวนี้นะครับ เปิด ดึงออกมาเลยครับเอ๊ะนี่ เท่เท่สุดโคตรเท่เลย ปะโถ อันไอจะป่านนี้นะครับ อะไรจะสวยขนาดนี้นี่เปิดขึ้นมา จ้า <laughs> พูดเป็นสไลเดอร์อยู่มาขายรถช่วยพ่อก่อนมา นี่นะครับผม ข้างนงข้างในนะครับ สวยๆเลยครับผม สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับผม นะครับ นี่นะครับ มันจะมืดเนี่ย มันย้อนแสงนี่ สติ๊กเกอร์น็อตนี่บ่เห็นน้อยขันเลยนี่ครับพี่น้อง น็อตเนี่ยบ่เห็นน้อยขันเลยนี่ มัน สะท้อนแสงนะครับเนี่ย นะครับน็อตบ่เห็นน้อยขัน นี่ ความเนียบของมันความคมของมัน นะครับ เบิ้งนี่สวยๆมองไว้ห่มเนี่ยเท่าเรียบ้าเนี่ย มองไว้ลมมองไว้หยังอะมั้ง <laughs> เท่าแล้ว นะครับ สวยครับ สติ๊กเกอร์พวกนี้ยังอยู่นะครับผม นะครับ เบิ้งเอารถนะครับ แล้วก็มีนิดมีน้อยนะครับเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ ความสวยของมัน เบิ้งเอาครับพี่น้อง เบิ้งด้วยตาดูด้วยใจนะครับ คุณน่ะหลังกอกหลังคาไหมผมไม่ได้เห็นอย่างเลยหลังคานี่ มาแบบนี้เลยครับพี่น้องใสๆสวยๆแบบนี้เลยครับ นะครับ ใสๆสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ บ่เอาดูเอาหลายใหญ่ห่าง นะ เนี่ย นะครับ สุดยอดนะครับในราคา140,000นะครับ มือแรกป้ายแดง952,000นะครับ มือแรกป้ายแดง952,000นะครับ ไปบันนี้ก็จะเปิด ให้เบิ้งบันไดนี่ครับเหยียบขึ้นเท่ๆครับเสียน้อยครับเบิ้งนี่ข้างล่างนี่ เป็นไดบ่มีตัดตอกตัดต่อบ่มีผูอย่างเลยยะสวาอันตัดต่อ ห้อยแดงแทบสิบ่เห็นนะครับ ช่วงล่างโคตรแน่นนะครับแน่นแบบ ขึ้นลูกละหน้านี่แบบบ่มีอะไรกึกกักกึกกักมีแต่ทึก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 แบบ รู้สึกความแน่นนะครับความแน่นของมันครับผม รับรู้ถึงความแน่นความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับของช่วงหลอกช่วงล่างนะครับผม เนี่ยไฟนี่ติดเบิดนะครับผมมีทั้ง4ประตูนะครับ4บาน ติดเบิดนะครับทุกข้างนะครับ ไฟตัวนี้ นะสติกเกอร์อยู่เบิดนะครับผม เนาะไปไหนโอ้มาปูหมูช่วยกันมากนะ <laughs> จะได้ซื้อแนวกินมาสู้กระจกใส่งานได้เบิดนะครับผม ได้เบิดทุกข้างนะครับผมเบิดสุบานนะครับไฟฟ้านะครับ ไล่ใหม่นะครับ กระจกไฟฟ้าไล่ใหม่นี่เบาะนะครับ ผมมีขาดครับเบาะหนังเดิมโรงงานอย่าสมัยเหี่ยวใส่ล้อกันไหมวิ่งไป บ่ซื้อขนมใหม่เด้อ มึงอย่านะ <laughs> นี่นะครับ อีพี่กี่ดินเนี่ยว่าขนคนไปเที่ยว <laughs> ไหนมากกับไปเที่ยวกันเลย ขี่ไปเที่ยวรถตุงรถตัดนะครับ นี่นะครับความเนียบดูสัน ความเนียบของมัน ของสภาพไปลูกไปอย่ามาเหี่ยวใส่รถกันไหมล่ะเดี๋ยวพ่อสิเลียนแบบนั้นเด้อ ข่อยสิเลียนแบบเจ้านะมันสิอยู่ยากเนี่ยสันแผงประตูไม่ไหมครับ เยี่ยมกันเลยนะครับทีเดียว นะครับ สติกเกอร์ น็อตบ่มีห้อยขนห้อยขันเลย นะครับเบาะพับได้นะครับ นี่นะครับ กดไปเด้งปุ๊บเลยเบาะ พับได้ฟังปุ่นก็กดนั่งปุ่น เดี๋ยวได้ ไปให้เบิ้ง เนาะพี่น้อง นี่นะครับ ความเนียบสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ เฉียบขาดนี่หลีครับความคมความเนียบของเขานะครับ การันตีได้เลยครับ คุ้มค่าเนี่ยราคานี่นะครับหาใส่ได้นะครับผม ราคานี่หาใส่ได้นะครับสภาพนี่นะครับ เนี่ย เบาะแบบนี้กันเลยเบิ้งสัน คอนโซลคอนโซลเบิ้งสันมันนี่แบบคมๆกันเลยทีเดียวนะครับไม่นะเบิ้งสีเอาเนี่ยครับพี่น้องเบิ้งสี สีสัน สวยงามครับผม งามตานะครับ <laughs> เล่มพร้อมนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะบอกไปแล้วนี่มาเบิ้งเอกสารนะครับผมบอกได้เลยบ่รู้ว่ามันสิครบขนาดไหน นะเบิ้งความเนียบของมัน ประกันก็ยังบ่ขาดประกันยังมีครับประกันบ่เกี่ยวกับพรบครับผมประกันภัยนะครับ นี่ เล่มนี่ครบเบิดนะครับผม เล่ม นี่ครับใบจองเดี๋ยวผมหาว่า ผมกี่ตัวใบจองยังอยู่นะครับใบจองตั้งแต่ออกมาเงินสดนะครับ นี่นะครับใบจอง ใบสั่งจอง <laughs> นี่ราคา952,000นะครับมือแรกนะครับซื้อเงินสดใบจองนะครับยังอยู่ครับ นี่คือ คู่มือใส่เครื่องเสียงโซนี่ของเดิมเลยนี่ โซนี่ของเดิมมันเลย คู่มือ อันนี้กรมนี่นะกรมธรรม์ประกันภัยนะ ประกันภัยของ อย่างบุ ของ ทิพยะมิตรแท้ประกันภัยนี่ประกันภัยบ่รวมพรบยังอยู่นะครับ นี่ไม่รวมพรบ ยังอยู่นะครับอุละวันที่18 มีนา65นะครับนี่คู่มือนี่การใช้รถก็อยู่ครับคู่มือ เอาไม่รู้ว่าจะครบไปไหนใบจองก็อยู่นะครับคู่มือก็อยู่สมุดรับประกันการบำรุงรักษาเช็คตลอดนะครับผม นี่นะครับ นี่ สมุดรับประกันการบำรุงรักษานะครับเช็คตลอด เนี่ยแค่เนี้ย เขาเห็นมา จูนอัพซื้อๆแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเท่านั้นเนี่ยตั้มนี่แหละนอกนั้นก็บ่มีเลยบัดนี้ นะ ผมก็เสียบอกว่าแน่นๆนะครับระยะ แค่แสนกับอีก 8,000 นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้รถอีกนะอยู่ครบเบิดนะครับทุกเล่มแล้วก็ซีดีนะครับยังอยู่นะครับซีดีนะครับแจ๋วพี่น้องแจ๋ว วีซีดีครับเพื่อนแท้แสนดีนิสสันนะครับ เป็นไดครบคักบ่ ใบจองก็ยังอยู่คู่มือยังเอกสารครบเบิดนะครับ ปานออกป้ายแดงนะครับ เอกสารปานออกป้ายแดง เนาะ <laughs> โอ้ยประกันภัยยังก็มีอยู่เอาจังไดอีกกับพี่น้องเอาจังได เป็นไดน้ำหอม นี่ให้พร้อม นี่เงียบๆกันเลยทีเดียวไล่มงไล่ไม่ทุกอย่างปกติเดิมๆโรงงานเบิดเลยเนาะเบิ้งเกียร์สวยงามบ่สีบ่มีถลอกปอกเปิดนะครับผม ประมาณนี้เลย ของไม่ เหมือนกับได้ของไม่เลย <laughs> มีนิดมีน้อยเท่านั้นแหละ มีนิดมีน้อย แค่นั้น อีหลีเบิ้งนี่ เดิมๆบ่มีชนหนอกชนหนักดึงกับบ่ออกนะครับนี่คือเดิมๆมาเลยแกสี มาเก็บแกภายนอกซื่อๆมันเป็นธรรมดาว่ามันหลายปีนะครับแต่ ชนหนอกชนหนักเนี่ยบ่มีนี่เดิมๆมาเลย มันสติกเกอร์โลโก้แบบ กระจกเดิมๆเลยนิสสันมอกว่านะครับ นี่ เดิมๆเลยครับ สวยงามครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังครับ บอกได้เลยว่าบ่ผิดหวัง บ่ผิดหวังแน่นอน เบิ่งเอาความเนียบของมัน ความเนียบความคม สวยสุดจัดประหลัดบอกครับพี่น้องครับ สุดจัดประหลัดบอกเปลี่ยนไม่ขึ้นครบเบิดนะครับนี่ แสนกับอีก 8,000 นะครับ แสนกับอีก8ผมแลน <laughs> ผมใส่งานไปแล้วไปเยี่ยววัดเลยเป็น109,148นะครับ109,148แล้วตอนผมมา180,000ไฟตัดหมอก กระจกปรับมองข้างปรับใส่ได้เบิดไฟฟ้านะครับ ปุ่มผมกับบ่หูจักครบเบิดดอกมามีตัวใดเนี่ย นะครับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเห็นบ่เนี่ย มีครบตลอดนะครับตามระยะนี่เขาบอก เปลี่ยนตอน ไม่99,000กว่านะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนอีก140,000นะครับตอนนี้ไอ้109,000นะครับเปลี่ยนอีก140,000หมดเนี่ยอันนี้ห่วงแต่109,000นะครับแสดงว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาบางใดๆนะผมก็ติเติม น้ำมัน เอียงหัวเชื้อให้อีกนะครับ ให้ใส่กันยาวๆเลยทีเดียวเนี่ยความเนียบของมันใส่ได้เบิดครับไม่ต้องบอกครับใส่ได้เบิดนะครับ ไปเบิ้งของเบิ้งเครื่องกัน นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ สุดจัดประหลัดบอก สุดจัดประหลัดบอกครับพี่น้องนะครับ คุ้มค่าเกินราคาจริงๆครับ140,000นะครับ 143,500ไปส่งไงพร้อมนะครับ รถเขาจะเอาไปตั้งอยู่179,000นะครับเกือบ180,000แต่มาขายแค่140,000โอ้ หาได้เบิ้ง กรอบตรงนี้ มองเขาเอื้อนว่าคิ้วล้อ สวยๆกันเลย นะ คิ้วล้อนี่ สวยๆกันเลยนี่ นะครับ เนียบๆกันขอดกันค้นนี่ครบเบิดนะครับ เบิ้งเครื่องแบบสวยๆอ่ะ นิ่มๆไม่ๆ นะครับ เบิ้งเครื่องนี่ สุดยอดปะ มาจากโรงงานเลยเครื่อง ข้านเดิม นะครับข้านเดิม เดิมจัดประหลัดบอกนะครับ น็อตเนี่ยบ่เห็นน้อยขันเลยนี่น็อตนี่ บ่เห็นน้อยขันเลยน็อต น็อตเนี่ยบ่เห็นห้อยขันเลยครับพี่น้อง นี่การเดินของเครื่อง นิ่มๆเครื่องทำงานอยู่นะครับ120 110สบาย พวกนี้ยังไม่อยู่เบิ่ง พวก ได <laughs> เป็นคอมนะ รู้สึกว่าใกล้ๆรถไหม้แล้ว พอซื้อสักขนาดผมไม่ได้ล้างนะนี่ผมไม่ได้ล้างของเครื่องเลยมาแบบนี้เลยนะครับ ดึงกันนี่บ่มีไอครับบ่มีควันแม้แต่แอร์เดียวนะครับนี่บ่มีไอบ่มีควัน นี่ นี่เป็นไงครับแก้มครับพวงมาลัย power แบบเบาๆครับผม เบาๆนิ่มๆนะครับ เป็นไง โอเคนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมา 0622349642 ผู้ใดอยากได้รถครอบครัวคุ้มสุดคุ้มไปใส่คันนี้ก็โทรมาได้ครับ 140,000นะครับไปมารับเองครับ 143500ไปส่งให้พร้อมนะครับเท่ๆเสียน้อยกันเลยทีเดียวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ